สวัสดีค่ะ วันนี้แอนจะมาพูดถึงปัญหาผิวหน้าที่คนเราพบเจอกันในปัจจุบันนะคะ เกี่ยวกับริ้วรอย ตีนกา ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ หรือว่าหน้าไม่ยกกระชับ เดี๋ยวแอนจะมาให้ข้อมูลก่อนนะคะ ผิวคนเรามี 3 ชั้นค่ะ ครีมเซตนี้นะคะ จะบำรุงลึกถึงระดับเซลล์ผิวชั้นในสุดเลยนะคะ เมื่อผิวได้รับการฟื้นฟูแล้วผิวก็จะเข้าสู่การย้อนวัยนะคะ ตัวนี้เป็น growth factor จากสเต็มเซลล์ที่สกัดจากไขมันมนุษย์ สามารถซึมซับสู่ผิวได้รวดเร็ว เห็นผลภายใน 7-15 วันค่ะ ครีมเซตนี้จะเทียบเท่ากับการฉีดโบท็อกซ์ร้อยไหมหรือว่าฟิลเลอร์ หรือฉีดสเต็มเซลล์ลงบนผิวหน้าเข็มละ180,000เลยนะคะ เป็นคนเดียวที่คิดค้นและฉีดสเต็มเซลล์ให้กับดาราฮอลลีวูดชื่อดร.นาธาน นิวแมน เป็นคนแรกที่คิดค้น growth factor มากกว่า 200 ตัว ได้รับรางวัลโนเบลระดับโลกเกี่ยวกับเรื่องสเต็มเซลล์ค่ะ ครีมเซตนี้มี 4 ชิ้นประกอบด้วย 1. Cleanser สำหรับล้างหน้า ล้างเครื่องสำอาง ล้างสารเคมีสเตียรอยด์ ดีท็อกผิว ลดริ้วรอย 20% ในครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ 2. เซรั่ม เซรั่มตัวนี้สำหรับลดริ้วรอย ฝ้ากระ หลุมสิว ถุงใต้ตาแผลเป็น สร้างเซลล์ผิวใหม่ แล้วก็แก้หน้าท้องลาย หรือว่าปลูกผม แล้วก็ใช้แทน eye cream ได้นะคะ ตัวที่ 3 Day Cream มีกันแดดในตัว SPF 30 เป็นอาหารผิว เติมร่องลึกริ้วรอย ผิวขาว ผลัดเซลล์ผิวฝ้าค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ Night Cream ยกกระชับหน้า V-shape สร้างผิวแพ้ง่ายให้แข็งแรง เพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงผิว แล้วก็ทำให้ผิวหน้านุ่มเด้งขึ้นค่ะ ครีมเซตนี้เป็นสินค้านำเข้าจากอเมริกา ทั้งชุดใช้ได้นาน 2-4 เดือน ลดริ้วรอย 20% หน้ายกกระชับทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ สนใจติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณนะคะ วันนี้แอนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย